สวัสดีครับวันนี้เรามากินข้าวกล่องกันนะฮะ อืมยายก็กล่องนะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศนะพี่น้อง
วันนี้กินข้าวกล่อง
นี่ก็คือหมูกรอบนะฮะอืมเนี่ยยายกำลังตั้ง ตั้งสถานที่กล้องอยู่นะฮะ
อย่าหาเสียยัน หาเสียยัน
ไม่ตัดเลยนะ
เออเยนาก็ยิ่งหัวดัง
ไม่ตัดพี่น้องกระเป๋าค่อยตก เฮ้ย แซ่บคือเก่าครับผม มีน้ำเออมันมีน้ำมันมีน้ำซุปด้วยนี่ เป็ดเขาทำอร่อยอร่อยครับอันนี้ไม่เอาเหรอ
เอา
อันนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มใส่ไอ้หมูกรอบ หมูกรอบยายนะฮะ อากาศวันนี้ร้อนๆหนาวๆพี่น้อง
สวัสดีค่ะเยนาค่ะมามาทานข้าวสวนสาธารณะพี่น้องอืมสวนสาธารณะอีหลี
อืม อืม
นี่ กินอยู่ในสวนกับไอ้เฒ่านี่สองคนสองเฒ่า
นั่งกินแบบนี้แหละโลกถึงจำ
อืม แล้วก็แดดด้วยนะเยนาก็เลยกางร่ม
อืม
กางร่มกินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
ไม่มีแดดแล้ว
โอ้ผมงอกยายเต็มหัวเลยเนาะ เห็นผมงอกยายด้วยเลย
เรื่องธรรมชาติ
วันนี้กินหมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบฮ่องกง
ยายกินหมูกรอบ
อร่อยทุกร้านเลยนะหมูกรอบฮ่องกงอืม
แต่LuiNeeกิน เป็ดปักกิ่ง
ไอ้เรากินเป็ดปักกิ่ง ยายกินหมูกรอบ เพราะว่าถ้ายายกินเป็ดแล้วยายไอ อืม
อร่อยเหรอ
แล้วไอเราก็เลยไม่กิน
อืม
อืมผมงอกยายเต็มหัวเลยนะอืม
จัดจ้านมาก อืมนัว
กางร่มกินมันแดดร้อนน่ะ อืม
มีเด็กด้วยครับมันเป็นสวน
สวนสาธารณะอืมสวนสาธารณะ
เด็กปั่นจักรยาน อืม อืม
ไอ้เถาว่าให้
ไม่มันไม่ร้อนขนาดนั้นมันหน้าหนาว
วันนี้สิบแปดองศา
ใช่เด็กบูเบานะพี่น้อง
อืม
พ่อของลูกอ่ะ <laughs> บอลเลนเดอร์ อย่าพาลูกจะไม่เที่ยว
อืม
อืม ได้เป็ดอย่างเยอะวันนี้
มันสวนสาธารณะ อืม ดูของยายนะ หมูกรอบ ข้าว
อยู่ดีกินแซ่บ
อืม แล้วมีมะละกออีก หักหนึ่ง
วันนี้ อากาศมันดีก็เลยพากันอยากมานั่งกินแบบนี้
อืม ใช่
ก็เหมือนทุกๆครั้งนั่นแหละครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
บางคนเนี่ยกินเสร็จพอดีขาเดินไม่ได้นะครับ
อืม เรื่องจริงกำลังจะเริ่มต้นแล้ว
มีน้ำแกงด้วย ต้องกินน้ำแกงด้วยบ้านนี้พี่น้อง
ชิ้นหมูกรอบเขาชิ้นใหญ่มาก
ชดอย่างนี้เลย
อืมกรอบ
ชื่นใจร้อนๆอืม ยายเอาไหม โอเคอยู่นะยาย
รสชาติเป็นไง
ก็โอเคใช้ได้ ใช้ได้อยู่
อืม
วันนี้เขาให้เป็ดเยอะมาก
อืม น้ำซุปอร่อยมาก
ชื่นใจไหมชื่นใจเนาะ
อืม อืม
เป็ดนี้ทำได้รสชาติ นัวดีมาก
อืมยายไม่กล้ากิน ปกติยายจะชอบกินเป็ด กินแล้วยายไอ
เมื่อกี้นะถ้าเปิดน้ำแกงนะกระเป๋าหล่นนะ
<laughs> หมดเลย
ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เลย
อืมผมหงอก
อืมเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
นี่แหละของที่ไม่ยั่งยืน
<laughs> หอกเต็มหัวเลยพี่น้อง อืมมือก่อน
ใช้มือจับ
ขีบขีบอยู่ก็หล่นขีบอยู่ก็หล่น
อืม กินข้าวกับบรรยากาศแบบนี้แซ่บเพื่อน
โอ้ยเวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อืม แซ่บบรรยากาศนะฮะ เขาปั่นจักรยาน เนี่ย โอเคนะครับผมได้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม